ไม่น่าเชื่อ ก็จะต้องเชื่อ เชื่อเถอะว่า เราจะรู้ว่า การมีชีวิตเรียบง่าย สบายสไตล์คลาสสิกที่สุด เจียมเจียมเขียมเขียม อยู่อย่างสงบ เราจะเริ่มเบื่อหน่ายความวุ่นวาย จะชอบไปไหนมาไหนที่สงบเงียบ และจะอยู่กับตัวเองมากขึ้น มากกว่าชีวิตที่แวดล้อมไปด้วยผู้คนมากมาย เราจะเริ่มมองข้าม สิ่งที่เป็นสุขฉาบฉวย แต่มองหาความสุขที่จับต้องได้จริงๆ ไม่ยึดติดกับของนอกกายของหรูหรา แต่จะเริ่มตระหนักถึงความสำคัญ ของคุณค่าของการใช้ ของคุณค่าทางใจมากกว่า เราจะเริ่มนิ่ง สงบ มีเหตุผล มีความเข้าใจ ปล่อยวางได้ ในทุกการกระทำ วู่วามน้อยลง ฉุนเฉียวน้อยลง มีสติปัญญากำกับ และแก้ปัญหาได้ ดีขึ้น และที่สำคัญ เราจะรู้ว่า เมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรหยุดพูด เมื่อไหร่ควรฟัง เมื่อไหร่ที่เราต้องนิ่งคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เราจะรักและดูแลตัวเองมากขึ้น ใส่ใจเรื่องสุขภาพ ใส่ใจเรื่องคุณภาพชีวิต เห็นเรื่อง ที่เปล่าประโยชน์บ้าบอ เห็นเรื่องที่ไร้สาระ ไม่ได้ประโยชน์ เป็นเรื่องของการสูญเสีย คือสูญเสียเวลา สูญเสียใจ แทนที่จะใช้ใจ มานิ่งมาสงบ มาให้สะอาดหมดจด เรากลับใช้ใจนั้นไปอิจฉานินทา ฉะนั้นวิธีที่ย้อนกลับเข้าหา เข้าใจ ในธรรมชาติ ยอมรับความแตกต่าง รู้ว่าเวลาไหนเวลานี้ควรโฟกัส เรื่องอะไร ใส่ใจเรื่องอะไร สำรวมเรื่องอะไร เน้นย้ำเรื่องอะไร และจะไม่เสียเวลาไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นๆ เราจะค้นพบตัวเองจริงๆ หาความสุขได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพง ทุกอย่างอยู่ในวิถีคิด อยู่บนพื้นฐานแห่งความพอดี เพราะชีวิตที่เรียบง่ายคลาสสิกที่สุด เป็นชีวิตที่ไม่จำเป็น ต้องไปสรรหาอะไรมาปรุงมาแต่งให้วุ่นวาย คือเราอยู่กับเราเองอย่างเป็นสุข อยู่กับเราเองอย่างสุขสงบ อยู่กับเราเองอย่างรู้ปล่อยรู้วาง รู้เท่ารู้ทัน เพราะชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมาก เพียงแค่ขอให้ทุกวัน เป็นวันที่ดีที่สุดของชีวิต ขอให้ใจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักและรักษาตัวเราเอง ขอให้ใจมีความสุขด้วยสติปัญญา ขอให้ตนของตนตื่นขึ้นมา พร้อมกับมีชีวิตที่สุขสงบและดีๆได้ในอีกวันต่อไป